มาขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนแล้วกันนะคะว่า
โอเคครับผม
ในการประกวดในครั้งนี้นะคะเรามีใครเป็นผู้สนับสนุนหลักกันบ้างแล้วกันนะคะขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะคะร้านเล้งพาณิชธนากูลค่ะห้างหุ้นส่วนจำกัดโล่ทองการโยธาร้านแหลมไทยพัฒนาจังหวัดพัทลุงห้างหุ้นส่วนจำกัดโล่ศิลาคอนกรีต ซิปชาร้านชานมไข่มุกร้านทองทัดทองเยาวราชและนี่ก็คือรายชื่อสปอนเซอร์หลักของเราในการประกวดตรัง Music Award 2019 ในค่ำคืนนี้ค่ะคุณ
ครับผม ใช่แล้วครับ และการแข่งขันวงดนตรีนะครับครั้งนี้นะครับจัดโดยคุณนิติภาคโลสถาพรพิพิธนะครับท่านคือผู้ที่จัดกิจกรรมนี้จัดการแข่งขันวงดนตรีครั้งนี้
ค่ะ คิดค้นกิจกรรมนะคะก่อตั้งเถอะนะ
ใช่แล้วครับ ใช่เรียกอย่างนั้นก็ได้นะฮะและคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทั้ง5ท่านนะครับก็ยังอยู่กับเรานะครับยังตัดสินคะแนนยังให้คะแนนกันอยู่ในตอนนี้นะครับท่านแรกนะครับก็คือคุณ นิติภาคโลสถาพรพิพิธนะครับ และท่านที่2นะครับคุณภูริวิสิทธิ์โลสถาพรพิพิธ
ค่ะ
ท่านที่3ครับครูคิด Music World ตังรองชนะเลิศอันดับ3การแข่งขันกีตาร์ระดับประเทศไทยนะครับ Overdrive Guitar Contest ครั้งที่
ค่ะ
5ท่านที่4คุณตั้มมอร์แกน TMG Record และท่านสุดท้ายนะครับท่านอาจารย์ธนัญชัยไกรเทพอาจารย์พิเศษสอนวิชาปฏิบัติกีตาร์ วิทยาลัยการดนตรีมหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับผม
เรียกได้ว่ากรรมการของเราเนี่ยทุกท่านเนี่ยเซียนหมดเลยนะคะเรื่องดนตรีนะคะท่านไม่ต้องเป็นกังวลนะคะแต่ละคนนี่อภิมหึมามหาเทพนะคะ
แน่นอนครับ ถูกต้องฮะทางด้านกูรูเลยก็ว่าได้
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
กีตาร์แล้วก็พาท่านที่มีความสามารถอย่างเหลือเชื่อมาตัดสินนะฮะ
ใช่คุณคะทำไมดิฉันยืนแล้วมันดังแครกๆอะคะ เหมือนเวทีจะถล่มหรือเปล่าคะเนี่ยเอาไม่หรอกเนาะ
ก็ วันนี้นะฮะก็หลายวงนะฮะกระโดดกระชากกันนะฮะเวทีวันนี้
ดิฉันไม่กล้ากระโดดคนนึงค่ะเพราะว่าดิฉันเชื่อว่าถ้ากระโดดลงไปมีสิทธิ์หักนะคะ
หักแน่นอนนะไม่มีสิทธิ์นะ
ดูจากน้ำหนักตัวแล้วนะคะ
หักแน่นอนเลยนะฮะถ้ากระโดดเรียกได้ว่าวันนี้นะฮะร้านไก่ด้านหลังนะฮะแผงนี่กระพือพับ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 เลยนะกองรัว
ก็เพิ่งไปถึงตรงนั้นเลยเหรอคะ
กองรัวมากฮะแผงไก่กระพือพับพับพับเป็นไฮดรอลิกเลยนะฮะ
โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะ
แม่ค้านะครับ แม่ค้าลวกก๋วยเตี๋ยวนะฮะก็ ลวกก๋วยเตี๋ยวไปด้วยก็ล็อกไปด้วยล็อกนะฮะ
โอ้โห นะคะ
มีอารมณ์ร่วมกับการดูคอนเสิร์ตของเรานะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะในช่วงที่กรรมการรวมคะแนนนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าการประกวดครั้งนี้นะคะนอกจากจะมีผู้สนับสนุนหลักใจดีแล้วจะมีทั้งผู้ก่อตั้งกิจกรรมนะคะ
ใช่ครับผม ครับผม
แต่จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีส่วนร่วมกับน้องๆทุกคนนะคะ
ใช่แล้วครับจะ ไม่สำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีทุกๆท่านนะครับที่ยังอยู่ในตรงนี้นะครับยังคอยเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ยังคอยรอฟังผลนะครับของการแข่งขันนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็
ซึ่ง
ห้ามพลาดแม้เสี้ยววินาทีเดียวเลยนะคะใครกลับบ้านก่อนนี่อดเลยนะคะที่ดูมาทั้งวันนี่อดรู้เลยนะคะว่า
ใช่นะครับ นะฮะ ผมรู้เลยฮะ
ใครเป็นผู้ชนะนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะบรรยากาศในจอกับบรรยากาศบนเวทีนะคะ
ครับ บนเวทีนี้ต้องตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยวผมจะขอซาวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอซาวทุกครั้งนะฮะ
จริงเหรอคะ
จริงฮะ
สาวอะไรคะ
ต้องนะซาวครับ
สาวค่ะไม่ใช่นะคะ
ต้ องขอเขาทุกครั้งนะฮะเราอยากจะให้มันน่าตื่นเต้นนะฮะซึ่งวันนี้นะครับก็อีกหนึ่งเขาเรียกว่าผู้สนับสนุนอีกหนึ่งคนอีกไม่ใช่หนึ่งคนสถานที่
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับชินตา Walking Street แห่งนี้นะครับ
ขอภาษาแบบว่าสำเนียงเลยค่ะ
ชินตา Walking Street you know
อย่า
ไม่เหมือนของคนอังกฤษเลยนะฮะ ก็ สำหรับที่นี่นะครับก็ถือว่าผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกันนะครับที่
ใช่ขอขอบคุณไปยังสถานที่ด้วยนะคะ
ใช่ครับที่ท่านให้โอกาสได้มาจัดกิจกรรมแบบนี้นะฮะซึ่งบางที่นะฮะอาจจะไม่ได้ให้มาเปิดโอกาสขนาดนี้นะฮะเพราะว่าเป็นตลาดหรืออะไรอย่างนี้นะครับอาจจะรบกวนแม่ค้าแม่ขายนะแต่ว่าท่าน ผู้ใจดีนะครับก็สนับสนุนนะฮะให้เด็กและเยาวชนนะครับได้มาจัดกิจกรรมแบบนี้นะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะเป็นเพราะเราสองคนหน้าตาดีหรือเปล่าคะ
นะฮะก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าผมก็เชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ
นะคะ
ก็ไม่เคยขัดขืนนะฮะ
ต้องดูพี่ข้างล่างค่ะทุกครั้งที่เราบอกว่าเราหน้าตาดีพี่ก็จะยิ้มแสยะ
แล้วน่านั่งบอกใช่เหรอจ๊ะ
เมื่อกี้มีซาวเยอะแยะมากมายสำหรับการก่อนที่จะประกาศรางวัลนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราแจ้งช่างซาวไว้ก่อนเลยนะคะว่าตอนประกาศผลน้องๆนะขอซาวที่แบบว่าใหญ่สมตัวกับดิฉันเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมนะฮะถ้า
ถ้าใหญ่ไม่สมตัวนี่ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะฮะแล้วตบท้ายด้วยสามช่าด้วยอย่างนี้ก็ดีนะฮะ
นะคะ
เพราะว่าพิธีกรอาจจะโชว์เต้นด้วยนะก่อนประกาศรางวัลนะครับ
เกรงว่าจะไม่มีใครดูนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะแน่นอนว่าทุกคนคงจะ อดตลับขับตะนอนมันยังคงละเมอยังคิดถึงเธอทุกคืนค่ะอ๋ออันนั้นเป็นเพลงแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วฮะ เอาเป็นเพลงเลยนะฮะเพราะว่าเวลาก็ล่วงเลยมา
ใกล้เข้ามาแล้วตื่นเต้นแทนไหมคะ
ตื่นเต้นแทนมากๆนะครับสำหรับวงที่ผ่านการคัดเลือกมานะจากทั้งหมด17วงนะฮะ
เหลือเพียง
7วงนะฮะที่เข้ามา8วงครับขออภัยที่เข้ามาคัดเลือกนะครับในรอบนี้
โอ้โห ค่ะ ก็เข้มข้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะเมื่อวานก็ดุเดือดมากๆทีเดียวนะคะดิฉันเห็นน้องๆเมื่อกี้นะคะเขาสะบัดหัวดิฉันอยากจะสะบัดหัวมากเลยนะคะแต่ลืมไปว่าใส่วิกอยู่นะคะอ๋อ
ใช่ครับผม ดุเดือดมากฮะ เดี๋ยวหลุดปิวกระเด็นมาหน้าไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนะ
ก็สงวนไว้ก่อนนะแต่ตรงนี้
สงวนไว้ก่อนนะคะ
นะครับสำหรับท่านคณะกรรมการนะครับก็กำลังเช็คคะแนนนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรามาทิ้งไม่ใช่ทิ้งทวนสิเรามาทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่า
ครับผม
รางวัลแต่ละอย่างนะคะใน รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีนะคะน้องๆจะได้รับอะไรกันบ้างนะคะเรียกได้ว่าทางเวทีนะคะแล้วก็ทางผู้จัดกิจกรรมเนี่ย ให้รางวัลเยอะมากๆทีเดียวนะคะรางวัลรวมเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยว เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะคะได้อะไรกันบ้างนะคะ
ครับผมก็อยากจะบอกว่าผมไม่ได้ถือขึ้นมานะฮะก็ขอความกรุณาสตาฟนะครับช่วยหยิบ ใบสคริปต์สักนิดหนึ่งนะฮะ
คุณนี่ขี้ลืมตลอดเลยนะคะ
ครับลืมนิดลืมหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะรอ scorekeeper นะคะ
ใช่ครับ
สำเนียงแบบอยากจะกระโดดถีบใช่ไหมคะ ไม่ต้องขึ้นมาค่ะน้องไม่ต้องขึ้นมานะคะพี่ไม่ให้คนสวยกว่าพี่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพี่จะดูเขาเรียกนะคะดู drop นะคะ
เดี๋ยว drop ไปเลยนะฮะ
ดิฉันยืนตรงนี้ดิฉันมั่นใจที่สุดเลยค่ะว่าดิฉันเป็นคนสวยที่สุดบนเวทีนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวบนเวทีนะฮะ
เท่านั้นค่ะใช่เลยนะคะเดี๋ยวเรามา ทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่ารางวัลการแข่งขันนะคะรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน
ครับผม
18 ปีเนี่ยจะมีรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ
เริ่มต้นด้วยที่รางวัลชนะเลิศนะคะเงินสด 20,000 บาทนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินสด 10,000 บาทนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินสด 5,000 บาท รางวัลกลองยอดเยี่ยมรางวัลกีตาร์ยอดเยี่ยมรางวัลเบสยอดเยี่ยมรางวัลคีย์บอร์ดยอดเยี่ยมและร้องนำยอดเยี่ยมรางวัลละ
2,000 บาท
2,000 บาทโอ้โหเยอะมากๆทีเดียวนะคะ
นะครับสำหรับงานนี้ถือว่าทุ่มทุนนะฮะแล้วก็ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจเลยนะครับที่จะทำการแข่งขันนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
และ รุ่นของประชาชนทั่วไปนะครับก็อย่าเพิ่งกลับนะครับท่านที่ได้รางวัลนะครับเดี๋ยวจะรอรับเงินรางวัลนะครับพร้อมกันกับรุ่นเยาวชนไม่เกิน 18 ปีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าท่านกลับไปเราสองคนเป็นคนรับแทนได้
ใช่ครับผมเงินทั้งหมดนั้นจะตกเป็นของเราสองคนทันทีนะฮะ
แน่นอนค่ะยังไงก็อย่าเพิ่งรีบกลับแล้วกันนะคะเรายังมีอะไรดีๆอีกเพียบเลยนะคะค่ำคืนนี้นะคะ
โดยอัตโนมัติ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ซึ่งก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับตรัง Music Award 2019 นะครับซึ่งปีหน้านะครับปีหน้าก็เชื่อว่า
ใช่ค่ะ
จะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับการแข่งขันวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับปี 2020 นั่นเอง
นะคะเราจะแก่หรือเปล่าคะ
เราก็แก่ขึ้น1 ปีนะฮะแต่
แต่ดิฉันมั่นใจเขาปีหน้าดิฉันจะไม่อ้วนเท่านี้แล้วนะคะ
จะลดลง
จะลดลงก็ได้ค่ะ
นึกว่าจะอ้วนกว่าเดิม
ก็ต้องรอดูนะคะ
ต้องรอดูนะฮะ
พี่ๆป้าๆนะอาๆนะคะหัวเราะใหญ่เลยนะคะ
จริงหรือเปล่า
ถ้าชอบก็แบ่งโรตีมาได้นะพอดีกำลังหิวพอดีเลยนะคะ
ครับผมก็ทางนั้น
นี่จริงๆแล้วดิฉันไม่ได้อ้วนนะคะหุ่นแบบนี้ไม่ได้เรียกอ้วนนะคะ
เรียกอะไรฮะ
เรียกมีน้ำมีนวลชวนหลงไหลนะคะ
โป๊ะ
อย่างคุณเนี่ยเรียกว่าผอมแห้งนะคะสารอาหารนะคะ
ผมมีสาวให้ด้วยนะ จริงนะฮะขนาดนี้ยังผอมแห้งอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
เดินแถวบ้านเดินมาในตลาดป้าเขายังทักเลยนะฮะ
ทักว่า
โรตีไหมจ๊ะลูก ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่นี่จริงๆ
ข้างหน้านี่เงียบหมดเลยนะ
ที่จะบอกเหตุผลนะคะว่าที่คุณถามว่าดิฉันหายไปไหนมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพิ่งกลับจากเมืองนอกค่ะ
ครับผม กลับจากเมืองนอกไปไหนมาฮะ
ไปซานฟรานค่ะ
ซานฟรานซิสโก
ซานฟรานเวิลด์ค่ะ
ถึงโป๊ะ
ทำไมไม่มี sound ให้เลยนะไม่มีตบแบบตบแฉอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่มี เดี๋ยวมีมือกลองมือดีๆมีขึ้นมาบนเวทีไหมฮะ
ได้ข่าวว่าคุณนี่ก็เป็นแบบ เชื้อสายเกาหลีนี่คะ
เชื้อสายเกาหลีฮะลูกครึ่ง
ชื่ออะไรนะคะปาร์
ปาร์
คอะไรรู้ไหมคะปาร์คอะไรรู้ไหมคะ
คนะ
ปาร์คน้ำโพค่ะ
ปาร์คน้ำโพ
นี่คือถ่ายวิดีโอหรือถ่ายไลฟ์สดคะถ้าถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์สดช่วยเอาคาเมรา 360 ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมเองฮะผมอินทนนท์ครับ
ดิฉันวัฒนาสิงครามค่ะ
เราอยู่กับ
และนี่ก็คือตอนนี้เรากำลังอยู่กับ Trang Music Award 2019 นะคะ
ถูกต้องฮะเราถ่ายทอดสดกันเลยนะตอนนี้นะ
เขาวิดีโอเขาไม่ได้ถ่ายทอดสดนะคะ
เอาละฮะ
ช่วยเอาเข้าคาเมรา360ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมไปตัดต่อให้หน้าตาดูดีขึ้นนะฮะ ครับเพิ่งสวัสดีนะฮะ ทางเราสวัสดีมานานแล้วนะฮะ
เขาจะดีเลยนิดหนึ่งนะคะ ฟังมาสวัสดีนานนะ
ครับ ต้องขอบคุณที่สร้างสีสันให้กับเราจริงๆนะฮะ
สร้างสีสันนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เงียบเหงาเหลือเกินนะฮะจะให้เปิดเพลงคอไปก็กลัวพวกท่านจะหลับกันนะฮะก็เลยพูด
ต้องดูนะคะว่าเพลงอะไรนะคะ
ใช่ฮะก็เลย
ดิฉันแอบเห็นนะคะในช่วงประกาศผลของรุ่นเยาวชนนะคะมีเพลงด้วยนะคะทำไมของเรามันช่างเงียบเหงาเหลือเกินนะคะ
ครับ ของเราเนี่ยไม่มีซาวจะคลอสักหน่อยก็ไม่มีเลยนะฮะ
มีไหมคะ ดีค่ะเปิดเพลงเหมาะกับหน้าตามากดิฉันเป็นคนเนี่ยค่ะชอบฟังเพลงสกล
ใช่ฮะ เป็นสกลสากล
นคร ไม่ใช่สากลสกลนคร
โอเคฮะโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับซึ่ง ก่อนอื่นเลยนี่ผมทำงานมา2วันแล้วนะครับผมเป็นพิธีกร2วันแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ อ๋ออยากจะแนะนำตัว
อยากจะแนะนำตัวอยากจะแนะนำตัว
อยากจะออกตัวแรงอะไรประมาณนั้น
ถูกต้องฮะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมนะครับชื่อนายอินทนนท์รัศมีนะครับ ผมนะฮะศึกษาอยู่โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนะครับ
นี่คุณซาวแบบว่ามันคือเดอะเฟสเลย
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งขัดผมคุณอย่าเพิ่งขัดผมนะฮะ ให้ผมพูดก่อนให้ผมพูดก่อน
อ๋อเหรอ
ผมอยู่สภาราชินีจังหวัดตรังนะครับก็อายุผมนั้น18นะฮะ
ค่ะ โอ้โห
นะครับใครที่
ไม่เหมือนเลยนะคะ
หน้ารวดเร็วฮะเดี๋ยวนี้มันรวดเร็วหน้าตามันรวดเร็วนะฮะก็ ผมนะฮะก็ยังศึกษาอยู่นะครับปีนี้ก็ม.6 นะครับ
เอาง่ายๆโสดหรือเปล่า
นะฮะ
โสดหรือเปล่า
ก็
ทำไมต้องกางปีก
ไม่ค่อยก็อยากจะบอกว่าไอ้ บอกดีไหมฮะ
พอเหอะ
<laughs> ก็นะฮะผมก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็ดีใจมากนะฮะที่ได้เห็น
ค่ะ เยาวชนด้วยกันนะคะ
ใช่ครับรุ่นเยาวชนมาทำอะไรแบบนี้นะครับสมัยผมยังตัวเล็กๆอยู่นะฮะเรายังเล่นหมากเก็บอยู่กับเพื่อนอยู่เลย
อ๋อดิฉันไม่เคยมีประสบการณ์ตัวเล็กๆเลยนะคะ
จริงเหรอฮะ
ดิฉันไม่เคยพูดออกมาเลยว่าสมัยดิฉันตัวเล็กๆเพราะเกิดมาดิฉันก็อ้วนแล้วนะคะ
อ๋อนี่คือหนักสุดในคือ
หนักสุดจุดพีคของชีวิตนะคะ
จะถามว่าเบาสุดในชีวิตนี่คือน่าจะตอนคลอดออกมาจากท้องแม่
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ไหมฮะประมาณกี่กิโลได้ฮะตอนนั้น
ตอนนั้น3 โลค่ะ
3 โลได้นะคือผอม
ตอนนี้ก็ 3 โลเหมือนกันค่ะ
3 โล
3 โลร้อยค่ะ
3 โลแล้ว นี่คือนะฮะผอมที่สุดในชีวิตแล้วนะฮะ3 กิโลเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ท่านคณะกรรมการท่านไม่ต้องรีบนะฮะท่านสามารถเรื่อยๆได้เลยนะครับเพราะผมจะได้เฉิดฉานเวทีนะฮะต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ใครที่อยากติดต่อพิธีกรนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับพวกเรา
ใช่ค่ะ
ว่างมากๆเลยนะฮะ
พี่ตกใจนะนึกว่าน้องเขาจะเอาน้ำมาให้เปล่าเลยมาเอาเก้าอี้นะคะ
ป่าเข้ามาเก้าอี้นะฮะกลับไปนั่งต่อนะครับ
น้องๆก็เรียกว่าสุดจริงๆนะคะวันนี้นะคะ
นะครับสำหรับวงไหนนะครับที่ผมแซวไปหรือว่าหยอกล้อไปนะครับก็ต้อง
ก็ มีอะไรก็เดี๋ยวพอจัดการประกวดเสร็จเคลียร์กันหลังไมค์นะคะ
ครับเคลียร์นะ ผมขอเขาเรียกว่าต้องขออภัยมาณที่นี้นะฮะมีคำพูดหรือผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วย
ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะดิฉันว่าบางคนจำดิฉันได้นะคะแต่เขาคงไม่คิดว่าอันนี้อ้วนขึ้นนะคะ
นะครับที่ผม จำได้นะฮะ นะครับที่ผมหยอกล้อไปเอาจริงแล้วคือเรื่องจริงนะครับผมหยอกล้อเล่นล้อเล่นหยอกล้อไปนี่คืออยากจะ
คุณหยอกล้ออะไรเขาคะรู้สึกว่าเขาจะมีเหมือนแบบว่า
แซวเฉยๆฮะอาจจะแซวบ้างอะไรบ้าง
แซวว่าอะไรคะ
ก็ มีไม่ค่อยนะฮะส่วนมากผู้ชายไม่ค่อยแซวนะฮะแล้วผมจะแซวผู้หญิงนะฮะส่วนมาก
อ๋อถ้าคุณแซวผู้ชายนี่มีเฮเลยนะคะ
ครับผม นะฮะ ก็เรียกได้ว่า สุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับกิจกรรมวันนี้ยังตราตรึงอยู่ในใจผมมากนะครับซึ่งเราก็ได้มามองเห็นความสามารถทางด้านดนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นของต่างจังหวัดนะครับหรือว่าในจังหวัดตรังของเราเองก็
นี่พูดถึงต่างจังหวัดต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะเดินทางนะคะรอนแรมกันมานะคะบางท่านนี่ก็มาจากจังหวัดภูเก็ตนะคะใช้เวลาเดินทางมาก็
ใช่ครับ
4-5-6 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับซึ่งก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะที่เห็นถึงความสำคัญนะครับของ
การประกวด
การจัดการแข่งขันนะครับการประกวดตรัง Music Award 2019 ในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเรารอกรรมการกำลังรวมคะแนนนะคะ
ใช่แล้วฮะ
นี่ถ้าดิฉันไม่เกรงใจฉันจะเต้นโชว์แล้วนะคะ
นะครับ
เสียดายอย่างเดียวนะคะ
ขอซาวเพิ่มแล้วเปิดเต้นเลยนะฮะ
ไม่ต้องเปิดเพลงไม่ต้องเปิดเพลงมันๆนะคะ
นะครับผมก็รู้สึกดีใจนะฮะที่พิธีกรผมได้ปรากฏตัวสักทีนะฮะไม่รู้
มาแล้วเริ่มมาแล้ว ใช่ค่ะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนะคะ
นะฮะไม่รู้จะไปผุดอยู่ไปอยู่แถวไหนไปมุดอยู่แถวไหน
อย่าเรียกว่าผุดนะคะพอผุดแล้วดิฉันนึกถึงตัวเองเป็นพยูนอะไรประมาณนั้นนะคะ
นะฮะเพิ่งโผล่มาตอนสุดท้ายแล้วก็โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะฮะ
โค้งสุดท้ายนะคะ
กว่าจะเปิดตัวออกมาได้นะครับก็รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้มา
ได้เจอกันนะคะ
เจอกัน
จริงๆแล้วคุณชอบดิฉันคุณก็บอกมาเถอะนะคะ
อ๋อชอบ ตรงไหนฮะมีอะไรตรงไหนให้ชอบอยากจะถามหลายๆคำ dead air เลยนะฮะ
โอ้โหเพลินนะคะ
dead air เลยนะครับ
จริงๆแล้วก็พูดถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะบางท่านก็ หลากหลายนะคะถามมานะคะ
ใช่ครับซึ่ง
นี่คุณแนะนำตัวแล้วคุณไม่อยากจะโปรโมทดิฉันบ้างเหรอคะ
เอาสักหน่อยฮะ
เดี๋ยวถามก่อนนะคะมีชื่อในวงการบันเทิงไหมคะ
ชื่อในวงการบันเทิง
คือคนเราเนี่ยมันต้องมีแบบ ชื่อจริงชื่อเล่นนะคะแล้วก็ชื่อเล่นจริงๆไม่สำคัญต้องถามว่าชื่อในวงการบันเทิงชื่ออะไร
คือ ชื่อไม่มีฮะไม่มีจริงคือ ไม่ค่อยได้เข้าวงการบันเทิงฮะ
อ๋อเสียดายนะน่าเสียดายมาก
ใช่แบบที่บ้านแบบ local มากฮะแบบ
อ๋อ
อยู่สลัมเงี้ย
แปลได้ครับ
<laughs> ต้องแปลด้วยฮะ
แปลนะคะ
ที่บ้านไม่ค่อยเปิดกว้างทางด้านบันเทิงเท่าไหร่นะฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะดิฉันก็ที่บ้านไม่ค่อยเปิดกว้าง
ไม่ค่อยเปิดกว้างทางด้านบันเทิง
เท่าไหร่นะเพราะว่าปิดประตูบ่อยนะคะกลางค่ำกลางคืนชอบปิด
อ๋อชอบปิดประตูเดี๋ยวโจรขึ้นบ้าน เชิญลงเวทีกันเลยได้ก็ได้นะฮะถ้าจะเล่นแบบนี้ นะครับก็
อีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะเราจะได้ทราบผลแล้วนะคะว่าใครจะเป็น
อึดใจเดียวนะฮะ
The Winner นะคะของตรัง
ครับผม
Music Award 2019 นะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า
ถูกต้องนะครับและ
ถึงแม้ว่าเราจะมี The Winner นะคะแต่วงที่ไม่ได้อันดับหนึ่งก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ
ใช่ครับถือว่าได้ทำตามเขาเรียกว่า limit ของตัวเองหรือว่าได้ทำตามที่เราหวังเอาไว้แล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วจริงๆนะครับซึ่ง
ใช่ น้องๆทุกคนถือว่ามีความสามารถมากๆเลยนะคะบางคนก็เก่งมากจริงๆนะคะ
ชื่ นชมทุกวงจริงๆนะครับที่
เก่งเกินอายุเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
เหมือนกับที่พวกเราแก่เกินหน้าตาใกล้เคียงกันนะคะ
น่านะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะฮะ ก็น้องๆหนูๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับโตไปอย่าหน้าแก่เลยนะฮะดีแล้วนะครับ ก็ สำหรับวงดนตรีนะครับที่พักผ่อนตามอัธยาศัยอยู่นะครับก็ ตอนนี้นะฮะยังอัธยาศัยอยู่นะครับ
ยังอัธยาศัยเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ
นี่จริงๆจะบอกนะคะว่าท่านที่นั่งอยู่ไกลๆสามารถขยับมาด้านหน้าได้นะคะ
ใช่ครับ
สิทธิพิเศษของท่านที่มานั่งด้านหน้าคุณจะได้รับชมนะขนหน้าแข้งของดิฉันนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
แต่ว่าจริงๆข้อดีของคนที่นั่งไกลๆคืออะไรรู้ไหมคะคือจะมองดิฉันผอมนะเพราะมองไกลแล้วมันดูตัวเล็กนะคะ
คืออะไรฮะ อ๋อ ถ้างั้นขอให้ทุกคนถอยหลังเอาไปสัก10 กิโลนะฮะท่านจะมองเห็นเขาเป็นตัวมดนะฮะ ก็ พูดถึงเรามาพูดถึงเขาเรียกว่าแต่ละวงดีกว่าแต่ละวงที่ โชว์กันไปนะฮะมีอยู่
แน่นอนว่ามันต้องมีวงใดวงหนึ่งในดวงใจกันบ้างนะคะ
ใช่ แน่นอนซึ่งวงแรกเลยที่ผมบอกไปก็จะเป็นวงของ น้องๆนะฮะที่เป็นเด็กนักเรียนนะใส่ชุดนักเรียนมาแล้วก็มาเล่นนะครับซึ่งมันทำให้เรานึกถึงตอนที่เรายังแบบเป็นเด็กมัธยมตอนต้นอยู่ว่า
โอ้มันนานมากแล้วค่ะสำหรับดิฉันคือนานมากแล้วนะคะ
ใช่ สำหรับผมเพิ่งผ่านมานะฮะแล้วก็แล้วเรายังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้เลยนะฮะ
เราทำได้ค่ะถ้าเราอยากใส่นะคะ
แต่ว่า เราก็นะฮะทำอย่างอื่นเราไม่ได้เล่นดนตรีแล้วก็ทำอย่างอื่นนะครับ ก็ชอบมากชอบมากชื่นชมมากนะครับน้องๆที่กล้าแสดงออกแล้วก็มาทำอะไรแบบนี้นะครับสร้างสรรค์ มีวงในดวงใจไหมฮะ
จริงๆวงในดวงใจของดิฉันเนี่ยคัดเลือกไม่ยากเลยค่ะ
ทำไมฮะ
คัดเลือกจากผู้ชายที่หน้าตาดีๆนะคะ
อ๋อ ถ้าวงไหนที่หน้าตาดีก็ เลือกวงนั้น
ก็เลือกวงนั้นนะคะความสามารถก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่หน้าตาจะมาก่อนนะคะเหมือนแอดมินเพจ
อ๋อ ก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ หน้าตา
Trang Music Award นะคะ
แอดมิน Trang Music Award นี่คือถือว่าหน้าตาดีที่สุดนะฮะเท่าที่เคยมีมา
หน้าตาดีมากๆเลยนะแอดมินก็น่ารักนะคะ
ครับ
แล้วก็นี่พูดถึงแอดมินนะแล้วก็พูดถึงเพจนะคะน้องๆสามารถติดตามเขาเรียกนะคะ
ใช่แล้วครับ
ภา
ภาพกิจกรรมนะ
ภาพกิจกรรมนะคะ
การแข่งขันนะครับทุกอย่างนะมีอยู่ในเพจของเรานะครับซึ่งมือกลองนะที่ตีเลือดกำเดาไหลนะครับมือกลองก็ได้ถ่ายตอนเลือดกำเดาไหลไว้นะฮะ
ได้ใน มีเรื่องกำเดาไหลด้วยเหรอคะดิฉัน
ใช่ฮะ
เพิ่งมาเพิ่งรู้ค่ะ
รุนแรงมากเลยนะตีแรงตีโพะเลือดกำเดาไหล
จริงเหรอคะ เพราะนี่คืออะไรคะ
ตอนแตกเลือดกำเดาไหลมัน
อ๋อคือมันจนเลือดกำเดาไหลหรือตีแล้วไม้กลองทิ่มจมูกคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับด้านนี้ไม่เห็นนะฮะแล้วก็
อ๋อ
นะครับถือว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับ
มันมากเลยนะคะ
ได้มือกลองยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะ
มันเหมือนหน้าพวกเราสองคนนะคะ
มือกลองยอดเยี่ยมนะฮะชูขึ้นแล้วนะชูขึ้นแล้วฮะ
ชูขึ้นแล้วนะคะใช้เลโซน่าหรือเปล่าคะเห็นกล้าชูมั่นใจจังเลย
สุดยอดจริงๆ tie-in กันไปอีกนะฮะตอนจังหวะนี้
นี่ดิฉันชอบน้องๆวงนี้มากเลยนะคะ
วงไหนฮะ
น้องๆวงที่ใส่เสื้อ
สีลุ้งเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลยฮะ
ดิฉันชอบเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ชอบว่าอะไรฮะ
ดิฉันอยากได้เสื้อนะคะ
อยากได้เสื้อกลับบ้านขอสักตัวได้ไหมฮะ
น้องเขาไม่ให้หรอกค่ะ
อาจจะถอดเลยครับไม่ดีนะฮะ
ถอดแล้วต้องมั่นใจนะคะไม่เอาคืนนะเพราะดิฉันขโมยจริงๆนะคะถ้าลืมไว้เนี่ย
ครับผม ก็ พูดถึงเรื่องของ วงดนตรีไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องของนักร้องบ้างดีกว่า
นะคะ
นักร้องนี่
ทำไมคุณต้องยิ้มแบบกระหยิ่มนิดๆนะคะวงตอนสุดท้ายน้องเขานะคะคุณก็ยิ้มแบบหน้าตาแป้นแรงมากเลยนะคะ
ไม่คือผมชอบในการ performance ในการ
อ๋อ performance
โชว์ของโชว์เขานะคือผมไม่ได้แบบมีอะไรกับ
ไม่ได้มี something wrong ประมาณนี้
ไม่มีฮะไม่มี something like that นี่ไม่มี
ไม่มี <laughs>
นะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็ถือว่าผมอยากจะพูดเกี่ยวกับว่านักร้องนำเนี่ยก็คือว่าบางคนนะฮะสามารถสื่อสารอารมณ์ได้ออกมาอย่างชัดเจนเลยใช่ครับ
ดีมากชัดเจนมากนะคะ inner เข้าถึงบทเพลงนะคะความหมายของเพลงก็ถ่ายทอดออกมาให้ผู้ชมเนี่ยได้เขาเรียกว่าซึมซับนะคะ
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะ ครับผมเหมือนน้องนะฮะที่นอนตายใต้ต้นกัญชานะฮะ
มีด้วยเหรอคะเขาทำยังไงคะคุณเล่าหน่อยสิ
ถือว่า มีฮะมีเขา นอนตายใต้ต้นกัญชาตรงนี้เลยฮะผมจำได้
จริงเหรอคะ
คือสุดยอดมากเก่ง
ต้องโชว์เหรอ
คือผมต้องโชว์ด้วยฮะ
คุณ
ผมเก่งว่า
ลองสาธิตให้ฉันดูหน่อยฉันอยากรู้
ผมไม่ตายขาต้นนะฮะผมตายขาบ้องอย่างเดียวนะฮะ นะฮะอย่าเลยดีกว่าครับนะครับตอนนี้ขอสงวนไว้นิดนึงนะฮะ
จริงๆพูดถึงนักร้องนำนะคะดิฉันก็เป็นนักร้องนำเหมือนกันนะคะ
นักร้องนำ
นำดนตรีค่ะดนตรีไปหลังนั้นร้องนำเลยนะคะ
อ๋อ คล่อมจังหวะไปเลยนะฮะ
คอมจังหวะเลยนะคะ
แล้วก็เรียกได้ว่าน้องวงนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าน้องอยากจะย้ายมาอยู่สภาราชินีนะครับก็หลังไมค์ได้เลยนะฮะหลังไมค์ห้องซ้อมพี่กว้างไหมฮะที่โรงเรียนกว้างไหมฮะกว้างนะ
เขาทำยังไงดิฉันนึกภาพไม่ออกคุณลองสาธิตสักนิดได้ไหมคะ
ก็เขาก็นอน
ต้องทำดูนะคะทำดูนะ
เดี๋ยวย้อนดูในไลฟ์สดได้นะฮะในไลฟ์สดมีนะครับในไลฟ์สดมีผมอาจจะนอนแล้วอาจจะไม่ได้เซ็กซี่เหมือนน้องเขาอาจจะเซ็กเสื่อมนะฮะบางทีน้องผู้หญิงนะฮะน้องผู้หญิงนะครับ
โอ้โห น้องผู้หญิงเหรอคะ ดิฉันถ้าดิฉันนอนเนี่ยก็เหมือนกับ
ปลาพยูนเกยตื้นนั่นเองนะฮะ
อะไรประมาณนั้นนะคะ
นั่นคือง่ายๆเลยนะครับ
หรือว่า
ซึ่ง
ด้านหน้าของเราจะมาสาธิตให้ดูได้ไหมคะ
สักหน่อยไหมฮะสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเลยนะฮะ
เดี๋ยว บอกว่าอย่าห้ามสิอย่าห้าม อย่าห้ามอะไรประมาณนี้นะ
<laughs> บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาดีกว่านะฮะเดี๋ยวเสียภาพพจน์แล้วมีอีกหนึ่งวงนะที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับนั่นคือวงฟังโก้นะฮะฟังโก้ไปไหนฮะฟังโก้ยูฮู
ค่ะ ฟังโก้ไม่อยู่แล้วอ๋ออยู่ตรงนู้นนะคะ
ฟังโก้อยู่ด้านหลังนะฮะฟังโก้อาบน้ำหรือยังฮะรู้สึกวันนี้จะชุดเดิมนะฮะก็จะแซวตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้แซวนะฮะรู้สึกว่ามาโอ้โหเหมือนเดิมเป๊ะเป๊ะเลยนะฮะ
ก็คนเดิมอะเนาะ
ก็ คนเดิมชุดเดิมด้วยนะฮะ อาบน้ำบ้างนะฮะนะครับผมเป็นห่วงนะครับ
ตอนนี้บนเวทีเรานี้แบบว่าแสงแดดเข้มข้นมากเลยนะแสงสปอตไลท์นะคะ
ถูกต้องนะฮะ มันสว่างจนหน้าผมดำหมดแล้วนะฮะ
นี่คุณเคยได้ยินไหมคะ
ครับผม
แสงแดดที่แยงตาหรือจะสู้สายตาที่แทงใจ
ไม่มีสาวให้ด้วย เราไม่มีแบบมีหน้ามงหน้าม้ามาหงมาหิ้วเรานะเราต้องเล่นอะไรต้อง save ตัวเองนะเข้าใจไหมเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนเราพูดอะไรเดี๋ยวมันจางน้ำจางทั้งแถบเลยนะฮะ
จางในหรือจางนอกนะ
จางจางในจางเลยความมุกจางเลยนะฮะ
ขอบคุณนะที่ช่วยตบมุกด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะถ้า
ตอนนี้กรรมการก็ใกล้แล้วนะคะ
ได้ไมค์สักตัวนะฮะน่าจะขึ้นกันมาด้วยนะฮะสนุกกันเลยทีเดียว
ดิฉันเหมือนคุณหน้าคุณมากเลยนะคะ
ครับ
เหมือนเราเคยเจอในความฝันหรือเปล่าคะ
อ้าว
คุณนั่นแหละค่ะ
นะแสดงว่าคืนนั้นเป็นคืนที่ฝันร้ายที่สุดในชีวิตเลยนะฮะ ครับผม หยอกเขาหยอกหยอกหยอก
นี่นะพูดถึงความฝันนะคะ
ครับ
เคยได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินว่า
ถ้าเราไปทำบุญนะคะอย่าขอให้สิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตเรานะคะ
ทำไมฮะ
ตื่นมาคุณจะไม่เจอเพื่อนนะคะ
เพื่อนเลวร้ายเขาบอกเพื่อนเลวร้ายที่สุดอย่างเงี้ยฮะ
ประมาณนั้นนะคะ
นะครับ อีกนิดนึงก็จะเป็นตลกคาเฟ่ของเราสองคนแล้วนะฮะ
ใช่นะอีกนิดนึงเราไปเปิดคณะได้เลยนะคะ
ใช่นะครับ
นี่พูดถึงคณะนะคะคุณจบม.6 แล้วได้เลือกคณะไหมคะ
ก็ยังไม่จบนะฮะกับปีนี้ขึ้นม .6 แล้วก็
อ๋อยังไม่จบนะคะโอ้โหหน้าตาคุณเหมือนจบปริญญาโทแล้วนะคะ
โอ้มันขนาดนั้นเลยนะฮะ คุณป้าหัวเราะอย่าหัวเราะดังนะฮะผมเห็นนะฮะเดี๋ยวผมไม่อุดหนุนนะฮะโรตีนะฮะ
คุณป้าไม่ได้หัวเราะดัง
ไม่ได้หัวเราะดังเลยนะฮะ
ยังไม่ได้เลือกคณะใช่ไหมคะ
ครับผม
ดิฉันเลือกแล้วนะคะ
เลือกแล้วเลือกคณะอะไรฮะ
คณะหมูกรอบค่ะ
<laughs> ถึงว่าตัวอ้วนอย่างนี้นะฮะแน่นอน ต้องสั่งพิเศษด้วย <laughs> สั่งพิเศษด้วยนะฮะคณะหมูกรอบทีไรต้องพิเศษเท่านั้นนะฮะไม่งั้นไม่อิ่มนะฮะ
บางทีเขาขำฉันก็รู้สึกว่าขำแบบ
แห้งๆ
แห้งๆอะไรขำเหมือนนักคอมชวนชื่นอะไรประมาณนี้นะคะ
<laughs> ขำแบบหยอกล้อนะฮะ ใช่แล้วครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะปล่อยให้ สาวคอดีกว่านะฮะซึ่งเราก็ขึ้นมาพูดกัน
เรารู้สึกว่าเราพูดมากไปแล้วนะคะ
ใช่ครับเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ
เดี๋ยวขอดนตรีเพิ่มเสียงขึ้นมานิดนึงนะคะ
ครับขอสาวเพิ่มหน่อยฮะ
ดิฉันนึกว่าดิฉันอยู่รายการ The Face Thailand นะคะ
นะฮะ เราจะเปิดดีเจตรงนี้แหละฮะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราทิ้งช่วงกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะเจอกันอีกสักครู่เดียวนะคะกับการประกวดตรัง Music Award นะคะ2019 นะคะพร้อมกับ
9
ประกาศผลรางวัลนะคะในชั่วโมงนี้นะคะเราสองคนขอลาไปหาอะไรกินด้านล่างก่อนนะคะ
ครับเพราะเราหิวนะฮะ
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้สักครู่เดียวแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสักครู่เดียวครับ
Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you want to say.